สวัสดีครับ มาบอกวิธีลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่ทางรัฐบาลจะมอบให้นะครับ โดยถ้าเป็น Android ให้เข้าที่ Play Store นะครับ จากนั้นให้พิมพ์ในช่องค้นหานะครับว่าทางรัฐ ทางรัฐ รัฐที่เป็นรัฐบาลนะครับ เมื่อค้นเจอแล้วนะครับ ก็จะได้แอปหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับ แต่พอดีเครื่องของผมนั้นกดติดตั้งไปแล้วนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเปิดแอปเลยนะครับ จากนั้นแอปจะให้เราลงทะเบียนหรือว่าใส่รหัสนะครับ แต่ของผมได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ พอเราเข้าแอปได้แล้วนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ นโยบายรัฐบาล พาหนะ การเงิน ข้อมูลของฉัน สวัสดิการ หรือสาธารณูปโภคนะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กคำว่านโยบายรัฐบาลนะครับ เพื่อเข้าไปลงทะเบียน สำหรับวิธีลงทะเบียนนะครับ ก็ใช้บัตรประชาชนของเรานะครับ กรอกเลขบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ จากนั้นเมื่อเราทำสำเร็จแอปก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ